สรุปงานกิจกรรมและการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดพะเยา ในห้วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2557 วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2557 เวลา 10 นาฬิกาที่หอประชุมโรงเรียนบ้านต๋อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา สำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยาจัดโครงการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราเชิงบูรณาการแบบครบวงจร โดยมีนายชูชาติ กีฬาแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราในพื้นที่อำเภอเมือง แม่ใจ ดอกคำใต้ ภูกามยาว จุน และปง เข้าร่วมโครงการ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2557 เวลา 10 นาฬิกา ที่วัดบ้านดอกบัว หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา จัดโครงการฝึกอบรมหมู่บ้านจัดการตนเอง ด้านสวัสดิการ ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในพื้นที่จังหวัดพะเยา เข้าร่วมการอบรม เพื่อเพิ่มพูนศักยภาพในการพัฒนาหมู่บ้านตนเอง วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2557 เวลา 11 นาฬิกา ที่โรงเรียนบ้านใหม่ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ชมรมคนรู้ใจจังหวัดพะเยา มอบทุนสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน อุปกรณ์กีฬา และสิ่งของที่จำเป็นให้แก่เด็กนักเรียน เพื่อใช้ประโยชน์ในการเรียน โดยมีนายนิมิต วันชัยธนวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ มอบสิ่งของในครั้งนี้ วันที่ 5 มีนาคม 2557 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที ที่ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ริมกว๊านพะเยา ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดพิธีบวงสรวงพ่อขุนงำเมือง เพื่อเทิดพระเกียรติวีรกษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรภูกามยาว โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอทุกอำเภอ และประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ซึ่งในพิธีมีขบวนแห่เครื่องสักการะจากเก้าอำเภอของจังหวัดพะเยา นำเครื่องสักการะมาถวายตามแบบประเพณีล้านนาไทย วันที่ 6 มีนาคม 2557 เวลา 10 นาฬิกา ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา จัดมหกรรม รวมพลคนออมทรัพย์ เพื่อสร้างกระแสการออมทรัพย์ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีเรืออากาศตรีสุวิชา แก้วมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และองค์กรชุมชนจากจังหวัดพะเยา เชียงราย แพร่ น่าน เข้าร่วมกิจกรรม วันที่ 8 มีนาคม 2557 เวลา 10 นาฬิกาที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานวันสตรีสากลภายใต้แนวคิดสตรีเราคือผู้นำการเปลี่ยนแปลงโดยมีเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมด้วยผู้นำองค์กรสตรีในพื้นที่จังหวัดพะเยาเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก วันที่ 9 มีนาคม 2557 เวลา 18:40 น.ที่ข่วงวัฒนธรรมริมกวานพะเยาเทศบาลเมืองพะเยาจัดงานเทศกาลกินปลาที่กวานพะเยาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและการสร้างรายได้ให้กับชุมชนตลอดจนประชาชนได้บริโภคอาหารที่สะอาดปลอดภัยโดยมีเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมด้วยประชาชนนักท่องเที่ยวร่วมในงานกันอย่างคับคั่ง วันที่ 10 มีนาคม 2557 เวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมหนองระบู ตำบลเวียง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาจัดโครงการพัฒนาการผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาสู่ตลาดอาเซียนและโครงการเพิ่มประสิทธิภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปด้านการผลิตโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมด้วยกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปกลุ่มจักสานผักตบชวาเข้าร่วมในโครงการ วันที่ 11 มีนาคม 2557 เวลา 11 นาฬิกาที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดพะเยาจัดโครงการอบรมสัมมนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแก่ผู้บริหารและปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้อำนวยการกองคลังหรือหัวหน้าส่วนการคลังโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน วันที่ 13 มีนาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยาจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยพะเยาเพื่อใช้ในการเรียนการสอนและเป็นศูนย์บริการด้านสุขภาพ ในการนี้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนราชคฤห์วิทยาเพื่อทอดพระเนตรกิจกรรมห้องสมุดการสาธิตการสอนคอมพิวเตอร์อีบุ๊กและทรงเยี่ยมราษฎรมาเฝ้ารับเสด็จ วันที่ 17 มีนาคม 2557 เวลา 9 นาฬิกาที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา ร่วมกับเครือข่ายสร้างบ้านแปลงเมืองพะเยา จัดเวทีสร้างคุณค่าและสำนึกร่วมในการจัดการตนเอง ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้บริหารท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน วันที่ 18 มีนาคม 2557 เวลา 10:30 น.ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น และลูกจ้างในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบพิธีถวายราชสักการะ และกล่าวคำถวายราชสดุดี ต่อเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทย เวลา 13 นาฬิกาที่บริเวณลำน้ำร่องช้าง หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านปิ่น อำเภอดอกคำใต้ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา ร่วมนำกำลังเจ้าหน้าที่ ก่อสร้างฝายหลวง ชะลอน้ำ สนองพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้งของประชาชนในพื้นที่ ให้มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและเกษตรกรรม วันที่ 19 มีนาคม 2557 เวลา 10:30 น.ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา สำนักงานแรงงานจังหวัดพะเยา ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน จัดโครงการ กระทรวงแรงงานนัดพบประชาชนคนพะเยา สร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพ รับอาเซียน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ อาสาสมัครแรงงานผู้ประกอบการ และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก วันที่ 20 มีนาคม 2557 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรเมืองพะเยา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา สำนักงานยุติธรรมจังหวัดพะเยา จัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายยุติธรรมชุมชน และอาสาสมัครในกระทรวงยุติธรรม โดยมีนายนิมิตวันชัยธนวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยเครือข่ายยุติธรรมชุมชน อาสาสมัครคุมประพฤติ อาสาสมัครคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเข้ารับการฝึกอบรม วันที่ 21 มีนาคม 2557 เวลา 17 นาฬิกาที่บริเวณข่วงวัฒนธรรม ริมกวานพะเยา สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพะเยา จัดโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา และการประกวดแข่งขัน ส้มตำลีลา ปวงประชาร่วมใจ พร้อมกันไปเลือกตั้ง โดยมีนายสุเทพ พรหมวาท รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน ให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อ พร้อมภาพถ่ายประกอบ ส่งกลุ่มงานข้อมูลสำนักงานจังหวัดพะเยา ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือน และสามารถติดตามชมวิดีทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์จังหวัดพะเยา www.phayao.go.th ในหัวข้อวิดีทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ
แดนสวรรค์พันลอยลัดลงพื้นล่า ถิ่นทองธาราโสภาล้ำเลอเหลือเอ่ย